แบบ
แรงจริงครับ
ปลาฉลามนะทุกคนแบบทุกคนถามหามานานมาก
เลยนะ
คนที่แต่งไม่เป็นนะ แต่ว่าจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะ
จริงอร่อยนะ เนี่ยข้าวคืออร่อยมากเลยนะครบรสมาก
เสียงพี่สาวเปิดทีวี
อร่อยมากเลยอ่ะ อยากให้ทุกคนลองกินกับข้าว บอกเลยอร่อยมาก ยังไม่กินเลย
รอดาวน์โหลด
ไม่ไปสุกไหม
ทุกคนขอ
เหรอ
ตัดไปแป๊บนึงนะ รอดาวน์โหลดแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วหรือยังวะ เฮ้ยเร็วๆดิ
เออทั้งไข่ทั้งไข่ปะ ลอง แล้วเราสั่งแล้วเธอบอกที่มันคืออะไร
มันก็ได้แบบนี้นะทุกคน
ไม่ได้กิน
นี่แบบนี้ทำตัวให้ว่างแบบนี้ แล้วก็
ตอนนี้อร่อย
แต่งตัวปลาฉลามเป็นผู้หญิงรักกันนะทุกคน
เอาไม่รู้นี่คืออะไรครับ เช็คหน่อยเจ้าของ เอาไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใครวะ
ไม่ได้เขาผัดอะไรดูน่ากินนะที่ผมภูเก็ตเนี่ยดูดิเห็นไหม
ไว้แซ่บเพื่อนรู้เลย
พริกเผาเลยไม่ถึงขิงเลยพริกเผาเน้นๆเลย เอาพริกเผามาหน่อยพริกเผามีพริกเผานะครับ
ขอแต่งตัวแป๊บนึงดิแก
ใช่เหรอ พอดี โหลมแรงมากเย็นมาก ดูทุกคนดูแบบนี้
พิมพ์หรืออัดเสียงก็ได้นะ
เอาร้อน
มุกอะไรแก
แอร์ไม่เย็น ประหยัดไฟนะครับ แอร์ไม่เย็นครับแอร์ไม่เปิด เปิดแอร์มันเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนแบบมันหน้าร้อน พออากาศมันร้อนคนในซอยอ่ะไม่เปิดกันเยอะมากแล้วก็ไฟอ่ะมันส่งมาอยู่ในสตูดิโอเรากลายเป็นว่าแอร์เราเปิดไม่ได้ ต้องย้ายแก๊งหมีหมา
ขาว
ไปนอนห้องคอมหมดเลยเพราะว่าอยู่ในสตูมันร้อนมาก
แบบนี้นะทุกคนแล้วก็
ไข่ดาวนะ เอานี้มาครับมักกะโรนีแมวเว้ย
แต่งตัวเป็นกบนะ
ใครอ่ะใครจะดับปีอ่ะ เฮ้ยไม่แตะเลยไงอ่ะเฮ้ยมาลองมาเล่นมาเล่นมาเล่น พริกเลยนะครับถึงพริกจริงๆของจริงนี่
ขอตัดไปหาผมนะ
ก็มันหอยผักแล้วก็พริกอ่ะ
สีขาวถักเปียด้านหน้า โอเค
อร่อย มีไข่ดาว
มาเนี้ยทุกคนด้วยคนข้างๆใคร นี่ไงตอนนี้เลยละกัน แบบนี้นะทุกคน
ยูทูบเบอร์จัดเลยไม่มีเรื่องอาหารว่ะเย้
อันนี้แล้วกันนะมันน่ารักโซคิวดี
เย้ใครยังน่ายังสวย หลังก็แป๊บบอกผมเป็นรีวิวไข่แล้วครับพี่ โอเค
นี่เลยทุกคนสีเหลืองของตาค่ะ
มากันแม่พิงคุณจะได้เอ็นนะครับแล้วก็แปะไม่มีช่อง นะครับแปะไม่มีช่องแต่ว่าแปะมาช่วยนะครับแปะมาเล่นด้วย ก็เหมือนเป็นแบบเพื่อนเพื่อนบ้านที่แบบมาเล่นด้วยกันบ่อยๆนะครับแล้วโตมาก็เล่น น้ำนก โอเคแล้วก็มีขอบคุณช่องก๊อตกินนะครับที่ทำอะไรแบบนี้แล้ว
อันนี้ทุกคน เสื้อกันหนาว พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
อิ่มแล้ว
พิมพ์ว่าน่ารักน่ารักไปด้วยนะ มันจะได้เจอ
เรื่องไอบรรเทาได้ไม่ต้องแอบเมื่อไอแบบมีเสมหะใช้ไบโซวอนเอ็กซ์ออกฤทธิ์2ประการละลายเสมหะขับเสมหะไบโซวอนเอ็กซ์
หาไม่เจอแก
ที่สุดของโรลออนจากทรอสไม่ใช่แค่ปกป้อง แต่ปลดล็อกความมั่นใจอย่างแท้จริง โปรกว่าด้วยเซอร์โคเนียม ลดแบคทีเรีย ครอสโปรโรลออน โปรที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด
หาไม่เจอ
เราจะไปเที่ยวกันใช่ไหม เอาไปเอาสดๆมาเลย
นี่ไง
โอเค วันนี้เอาไปยังพาไปเลี้ยงนะ นี่พอเป็นจริงแล้วผมจะไปคุยเรื่องชานมไข่มุกผมจะเปิดสาขาเพิ่มและเขาจะตามไปกวน ตามมากวนทำไมอ่ะเขาสลับลูกสาวกันหรือเปล่า ไหนเอานี่ไงนี่ไปไงวันเนี้ยอ่ะ ป๊าป้าแม่ค้าเลยครับ วันนี้เราจะกินอะไรเนี่ยเจ๊ไฝ วันนี้เราจะไปกินมาม่าร้านเจ๊ไฝกันก็คือมาอยู่ข้างๆที่ผมจะไปคุยงานนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราเลทมาครึ่งชั่วโมง เพราะเราเจ๊ไฝต้องทำเองนะครับไปกัน เช่นไง หนูกินไม่ได้หรอกนะ ไม่กินเลย ไม่นี่กินไม่ได้หรอกนะมันอ้วนมากเลยหนูออก ไปได้แต่ตอนกลางคืนอ่ะหนูไปกลางวันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันร้อนแล้วหนูไม่ไหวเลย หนูมันจู่แล้วลิ้นหนูมันยาวเกินไปอ่ะ
ลืมพูดอะเมื่อกี้โอ้ยบังอะ ฮัลโหลขออยู่หน้านะพี่มันบางเกิน มันก็บางอีกอะขออยู่หลังนะพี่ เพื่อนปะเพื่อน นี่อันนี้แหละ ทุกคนถ่าย หาทุกคนอะทุกคนว่าพัทยาน่ารักน่ารักหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา บริเวณที่เราจะเปิดก็คือตรงนี้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ที่นี่คือถนนสองบล็อกเหนือครับ มีคิงคองยักษ์ใหญ่มีโปเกมอนอยู่
อืม
นี้ เออหิวแล้ว
นี่ไงอันนี้แหละโอเค
อันนี้เป็นบรรยากาศแบบคนก็มานั่งกินข้างนอกในแนวแคมปิ้งอยู่ริมถนนแล้วก็มีหญ้าจริงนะครับอันนี้ไม่ใช่หญ้าเทียมมันจะเป็นเมนูมาม่าเราต้องเข้าไปเลือกเมนูข้างใน
เอาตาออกแล้วกันนะทุกคนตามันยังไม่น่ารัก
มันมีเมนูเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันต้องนั่งรอนี่ก่อนนะ
ลูกไหลแบบเป็นไงทุกคนเพราะว่า
อันนี้อร่อยมาก
ไม่ค่อยไม่สบาย
ใช่มันเป็นเต้าหู้นะครับที่มันเป็นก้อนแบบนี้เลยคล้ายๆปาท่องโก๋แต่ละ50 บาทอะไรอ่ะ
นี่นะทุกคนไม่ตาปลาฉลาม
ไม่เอามันใหญ่เกินว่าเหรอมันน่าจะเป็นบะหมี่ยักษ์คือมันจะเป็นมาม่าจากหลายประเทศมากครับเกาหลีญี่ปุ่น
มันไม่จะเลือดตะกบอ่ะ
อะไรอ่ะ อันนี้ที่เรากินบ่อยๆสไปซี่เนยอันนี้เราก็เคยกินแล้วไง
ไม่มีอ่ะ
อันนี้แบบว่าขายดีมากเลยอ่ะโอ้ แสดงว่าจุดบริเวณที่มัน
ไม่ตายแบบน่ารักน่ารัก
ได้เลย ได้เลยครับ
นะทุกคน
ได้ครับ โอเคขอบคุณมากเลย
ฮะ
ของจีน โอ้ ถุงเดียวก็กินได้8
นี่นะทุกคน
รอบ
แล้วก็ หา
อุ้ย เฮ้ยนี่น่า
นี่นะทุกคนหางปลาฉลาม
ทำไมจะเอาเหรอ เอาดีแล้วปะมันเยอะเกินไปเอางี้เราต้องสุ่มเว้ยจริงๆเอาไปหลับตา หันหลัง แล้วเดินไปชี้หนึ่งอัน เฮ้ยมันเก่งเกินอันนี้เรากินแล้ว
เป็น
เชื่อผมเปลี่ยนอันนี้เรากินบ่อยแล้วใช่ไหม เยี่ยมเลยอร่อยแน่นอนลืมตาเลย
คน ไทย
ใหม่หมุนตัว
ใช่
จิ้ม เอออันหนึ่งฟองหนึ่งโอเเคหยิบขึ้นมาและนี่ของอเม อันนี้คือท็อปปิ้งที่เราต้องเลือกใช่ไหมครับ โอ้ยเยี่ยมเลย 20 บาทโอ้ยดีอะไรของฟาร์มเลยกุ้ง
ใช่ไหมคะ ใช่ yes sir
ฮอทดอกน่าอยู่นะอันนี้คือของอูนะ เรามีช้อนส้อมอยู่ด้านนี้เราจะต้องเอาไปของมีแบบนี้มีน้ำหลากหลายประเภทด้วยว่าอุ้ยมันกระพริบด้วยอ๋อไม่ใช่แค่มันกระพริบเพราะคาโกโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวห้อง นั่นไงถ้ามาเหรอชื่อเพื่อนคนไหน
เยี่ยมเลย เยี่ยมใหญ่
อ๋อไม่เคยมีเพื่อน มีแค่นี้นะทุกคน
กระโดดลงไปด้วยนะ เพื่อนเลยเนี่ยหัวดำปีเลยเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยป้านี่หนีไม่ได้เลยนะดื้อจังเลย
น่ารักมากเลยอะเขาอะ
นี่ ได้แล้วโต๊ะก็จะเป็นโต๊ะสนามนะครับพับไปมีเก้าอี้แล้วก็มีโคมไฟให้จุด
น่ารัก โซเฮลโอ้โหเก็บหมดเลย
นะครับแต่ของเราทำไมมันมีร่มอยู่อันเดียวเฮ้ยพิเศษอย่างครับอุ้ยเยี่ยมเลยคราวนี้เนี่ยหม้อนะครับมันจะมีความเหมือนความเป็นถ้วยอยู่เลยเราสามารถกินในนี้ได้เลย
ฮะ โอดี ขอตัวลาไป
มันจะมีสีแดงสีขาวตัดกันโอเคแช่มาเดี๋ยว
ที่นี่นะคะทุกคนบ๊ายบายที่ใครสงสัย
พี่เมย์เขาหลอกเรามาปิกนิกไง
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะบ๊ายบายค่ะทุกคน
ตอนแรกผมจะมาคุยงานจริงๆนะครับเนี่ยบัตรประชาชนผม